逃げよ。
หนีไปซะ โอ้โหนั่นไง ทากะ สู้ไม่ได้แล้วคนละมวยอ่ะ โอ้ยโอ้โห เฮ้ย อย่านะ บอกท่านพี่ว่าโอ้โห โอ้ยเหมือน Walking Dead เลยโอ้ยแม่งเลย โอ้โหดึงเป็น Predator เลย ไอ้เฮียแม่งชูให้ดูด้วยนะ
己のせいで
ตอนนี้เพื่อนของเจ้าตายแล้ว
死んだぞ。
มีโยนด้วย
また選ばせてやる。
เดี๋ยวข้าจะหามาอีกคน
今度は過つなよ。
แล้วเจ้าก็ต้องเลือกอีกครั้ง แม่งไอ้เหี้ยเราตายด้วยนะมือดาบเราด้วยนะ